ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ พิเศษพิเศษค่ะ
ร้านแม่ชมพู่นะ
ร้านแม่ชมพู่ร้านนี้อร่อยมีอาหารเยอะมีข้าวผัดปูมีอาหารตามสั่งทุกอย่างเลยค่ะทุกคน แม่เว้ย หมูกรอบมันชิ้นใหญ่ไว้แล้ว มันจะเคยกินเคี่ยวไหวนี่ ทำไมเที่ยวนี้เขาหั่นชิ้นใหญ่ปกติเขาหั่นอย่างนี้เหรอ
พิเศษนะ
อ่ะพิเศษได้ก็เพิ่มปริมาณไม่ได้เพิ่มขนาด
พิเศษเลย
กินมันใหญ่โพดเนี่ยกินยากนะ พริกไม่เผ็ดเลย พี่อยู่โคราชนี่ค่ะ
จ้ะ
แล้วที่ไปไหนนี่
ถึงกลับบ้าน
กลับบ้าน
จ้ะ
อืม อืม ส้มนิดนึง ไม่ทรงปรุงไม่ค่อยเข้า ปรุงไม่ค่อยเข้าปากว่ามันนี่ แต่คุณแม่รีบ
ใช่ใจเย็น
คุณแม่มีธุระ มาทำธุระเสร็จจะรีบกลับบ้าน ทำน้ำพริกที่ทำเมื่อวานน่ะหมดแล้วค่ะออเดอร์เข้าหมดแล้ว แต่ต้องรีบกลับไปทำอ่ะ อืม
ๆพี่ รสชาติโอเคแล้วใช่ไหม
เออ อร่อยแล้วค่ะ น้ำไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
น้ำไม่ค่อยร้อนเลย
อืม จะกระซิบทำไม ไปลงเขาก็เห็นอยู่ดี
ดีจะได้ไม่ต้องเป่า
ไม่อร่อย
อร่อย
อืม
มาจ้า
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้เอาจ้ะ
หนูมองหน้าพี่เขา Sunaree จ้า
ไม่ได้เอาจ้ะ
จ้า เต็มเสื้อเลย <laughs> เต็มกระเป๋าเสื้อ
ซื้อแล้วไงก็บอกแล้วไง
เต็มกระเป๋าเสื้อเลย ดูเรา
น้องคนแรกมันมาแล้วนะ
ของกินของ
ซื้อหมดไป 1,500ละงวดนี้
ฝาก
พอ
ต้องกลับไปปั่นน้ำพริกอีก
ขายน้ำพริกสิใช่ไหม
หกกะละมังทั้งนั้นนะ
ทำน้ำพริกขายงอกงอกงอกจะมาซื้อลอตเตอรี่เคียงตับไม่เอาแล้วค่ะ ติดไว้นิดๆหน่อยๆได้ มันจะถูกก็ถูกเอง สมัยก่อนก็ บ้า คิดว่าซื้อมากจะมีสิทธิ์มากไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ค่ะ
โอเคนะคุณแม่ กินให้อร่อยได้รีบไปทำงานต่อจ้า
ได้แล้วนะ